สวัสดีค่ะ พบกับจูนะคะ วันนี้จูจะมาเสนอ ขายรีสอร์ทวิวเขาใหญ่พร้อมสระว่ายน้ำแบบน้ำเกลือค่ะ จังหวัดนครนายก วิวเขาติดเขา บนที่ดินขนาดพื้นที่สองไร่วิวเขา บ้านหลังใหญ่มีสามห้องนอนสามห้องน้ำ ห้องครัว ห้องรับแขก ห้องพระสร้างโดยวัสดุ เอส ซี จี ทั้งหมดเลยค่ะ ห้องพักเรือนแถวหกห้อง สร้างด้วยวัสดุ เอส ซี จี ตกแต่งทั้งหลังทุกห้องค่ะ สั่งทำทั้งหมดสามารถพักได้ทุกห้องนะคะ บ้านแฝดสองหลังสำหรับพักรวมค่ะ ห้องอาหารพร้อมครัวสแตนเลสทั้งหมด สามารถดีไซน์เป็นคาเฟ่ได้นะคะ ห้องสัมมนาขนาดกลางมีที่จุดชมวิวชั้นสอง ระบบของสระว่ายน้ำเป็นระบบน้ำเกลือนะคะ ขนาดห้าคูณสิบเมตรค่ะ ห้องพักคนงานมีสองห้องค่ะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ พร้อมดำเนินกิจการรีสอร์ทได้ค่ะ อ่า ตอนนี้เรามีตึกสร้างใหม่อีกหนึ่งตึกนะคะ มีทั้งหมดหกห้องค่ะ มีสองชั้น ตอนนี้ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ สนใจติดต่อจูมานะคะ